ดิฉันซื้อพันธบัตรกับลุงตู่ไว้ประมาณ300,000นะคะ ทีนี้แบบ
ใคร
ทักษิณอ่ะ
ไปซื้อจากเดี๋ยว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 
ซื้อกับลุง
เดี๋ยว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 ฟังก่อน ใครครับลุงตู่ที่ว่าเนี่ย
บิ๊กตู่ไงคะบิ๊กตู่ไงคะ
แกมีพันธบัตร
นานแล้วค่ะตั้งแต่สมัยบิ๊กตู่เป็นนายกอะค่ะ
แกมีพันธบัตรมาขายด้วยเหรอคุณประยุทธ์อ่ะ
ขายค่ะขายค่ะหนูซื้อไว้ตั้ง300,000ซื้อบิ๊กตู่ทั้งหมดเลยแล้วเนี่ยไอ้ทักษิณน่ะไอ้ทักษิณมันจะเบิกเงินคงคลังทุนสำรองในกระทรวงการคลังเอามาใช้อ่ะ อย่างเงินหนูก็ศูนย์นี่
ไปเอามาจากไหน
ก็เนี่ยเขาพูดอยู่เปล่าๆในวิทยุอ่ะ เขาบอกว่าเขาจะเอาเงินคงคลังเนี่ยมา ทุนสำรองในกระทรวงการคลังเนี่ยเอามาใช้ บอกว่ามันบอกว่า
ไม่
เยอะตั้ง9 ล้านล้านน่ะ9 ล้านล้านนั่น more than 9 trillion น่ะ
ไม่มี ไม่มีเงินคงคลังไม่ได้มีอย่างนั้นเลย
ทุนสำรองทุนสำรอง
ทุนสำรองอะไรฮะ
ทุนสำรองในกระทรวงการคลังไงคะ
ในกระทรวงการคลังไม่มีทุนสำรองครับ
นั่นแหละ
ไม่ใช่
นั่นแหละหนูไม่รู้ว่าเรียกไม่ถูกอ่ะแต่แบบรู้ว่าเงินอยู่ในกระทรวงการคลัง
เงิน
9 ล้านล้าน
ไม่มีไม่เงินที่กระทรวงการคลังไม่มีครับ
ก็เนี่ยแบงค์ชาติมันจะไปเบิกเพราะว่าไอ้ทักษิณมันจะให้คนของมันเนี่ยไปเป็นหัวหน้าแบงค์ชาติน่ะ แล้วมันก็ถอนเงินได้ในกระทรวงการคลังก็แย่สิคะ
มันไม่มีอะไรมัน
ศูนย์สิคะอย่างเงี้ย
มันไม่มีอะไรอย่างนั้นนี่ครับ
แล้วหลวงตามหาบัวก็เนี่ยบริจาคทองแท่งให้กับทางแบงค์ชาติด้วยก็ศูนย์สิคะ
ไม่เห็นมีอะไรแบบนั้นเลยครับ
มีค่ะ
ไม่มีฮะ
หนูฟังอยู่ทางวิทยุนี่แหละ
ฟังผิดแล้วครับไม่มีฮะ
ไม่มีแล้วกระทรวงการคลังไม่มีทุนสำรองเหรอคะแล้วประเทศไทยจะอยู่ได้ยังไงล่ะคะไม่มีความมั่นคงเหรอคะ
กระทรวงการคลัง
ไม่มีความเสถียรเหรอคะ
กระทรวงการคลังไม่มีทุนสำรองครับ
ก็เนี่ยมันเป็นกระเป๋า ของประเทศชาติไม่ใช่เหรอคะ
ไม่กระทรวงการคลังไม่มีทุนสำรองครับไม่เคยได้ยินมาก่อนครับ
ก็นั่นแหละค่ะคือเงินในกระทรวงการคลัง
ไม่มีฮะไม่มีไม่มี
ประเทศชาติ
ไม่มีครับกระทรวงการคลังไม่มีไม่มีครับทุน
ไม่งั้นประเทศชาติก็
ไม่มีฮะไม่กระทรวงการคลังไม่มีทุนสำรองครับไม่มีครับ ไปฟังมาจากไหนครับฟังผิดแล้วครับ
นั่นแหละค่ะ
ไม่นั่นสิครับ
กระทรวงการคลังจะมีทำไมล่ะคะ
เอากระทรวงการคลังต้องมีสิครับ
การคลังก็หมายถึงว่าเป็นเงิน
ไม่มีฮะกระทรวงการคลังไม่มีฮะ
ไม่มี
ไม่มีฮะ
แล้วจะมีกระทรวงการคลังทำไม
คนละเรื่องกันฮะ
ก็คือ
ไม่ใช่คุณป้าครับคุณป้าไปฟังรายการอะไรมาครับเดี๋ยวเอางี้ก่อนดีกว่า ไปฟัง ไม่เอาไม่ เป็นไร คุณป้าไปฟังใครมาก่อนเอางี้ก่อนดีกว่า
ก็ฟังรายการวิทยุ
รายการอะไรครับโทษทีผมอยากรู้จริง
ๆโอ้ฟังตั้งหลายรายการ
รายการเอามาบอกมาสักรายการหนึ่งสิชื่อรายการอะไรใคร
ใครจะไปจำได้
เอ้าก็ฟังตั้งหลายรายการน่ะ
ไปจดจำคน
ไม่ ถ้าฟังต้องจำผู้หญิงที่ผู้ชายจัดครับเอางี้ก่อนฮะ
โอ้อาจารย์อย่ามาถามแบบประเภทแบบกวนตีนเลยอาจารย์
คุณป้ากวนตีนผมก่อนนะครับ
หนูไม่ได้กวนตีนแต่
คุณป้ามาว่าผมกวนตีนคุณป้าก็กวนตีนนะครับคุณป้าครับ
ทุกคนแหละ
คุณป้าครับกวนตีนมากครับ โง่นี่ยังไม่รู้อีกครับขอบพระคุณครับวางสายไปเลยครับ วางสายไปเลยครับวางสายไปเลยครับวางสายไปเลยครับ